ระเบิดทอร์นาโด ขนาดไหน โอ้โห1.3 ล้านถือว่าแรงใช้ได้ ตุย ไป เปียง1.7 ล้านเนี่ยโคตรแรงเอาหูในฝ่ายเป็นฟราวดิน คิดว่าพลังต่อสู้น้อยแล้วตัวน้อยกว่า The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทางร้านรับเติมหมดเลยนะ ใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ย หาร้านดีๆ ที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดีกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม 10 บาท 11 บาทกับพี่บันสุดจะหล่อเท่กับอาวุธเทพของเขาใน patch นี้เนี่ยพี่บันแสงนะก็มีอาวุธเทพเป็นของตัวเองแล้ว จากที่ผมเนี่ยรอมานานว่าเมื่อไหร่บันแสงจะมีอาวุธเทพเป็นของตัวเอง patch นี้ก็เรียกว่าเข้ามาแล้ว แล้วก็เป็นอาวุธเทพที่เล่นกับ debuff ด้วยนะมาเราก็ไปดูอาวุธเทพกัน นี่เลย ผู้ข้ามขีดจำกัดบันนะกับชุด Guild War เนี่ยโคตรตึงไปไงโอ้โห อยากจะเท่เฟี้ยว ตัวของบันเนี่ยถ้าใครลืมไปแล้วนะว่าบันแสงมันเป็นตัวยังไง ตัวของบันเขาเนี่ยมันจะมี passive ที่เรียกว่าอาณาเขตขโมย ตอนเริ่มต่อสู้เลย ซึ่งอาณาเขตขโมยเนี่ยมันจะมีเพิ่มความสามารถด้านเลือด 5%ต่อผู้พ้องที่กำหนด ผู้พ้องที่กำหนดเนี่ยก็จะเป็นพวกแก๊ง7บาปเผ่าภูตเผ่ามนุษย์ ทั้ง 3 แก๊งนี้จะได้ stack ต่อเข้าร่วมต่อสู้ 1 คนนะเดี๋ยวถ้าตัวเองยิ่งใช้ skill เนี่ยกับอีกฝ่ายที่ติดเอฟเฟกต์ debuff สัญลักษณ์จดจ่อเนี่ยจะเกิด damage critical แน่นอน สัญลักษณ์จดจ่อก็คืออัตรา critical ลด 100อะนะ แล้วก็จะมีอาณาเขตขโมยลด damage ที่ทั้งทีมโดน 20%แล้วก็ลด damage ที่ตัวเองโดนเนี่ย 20%ด้วย
Okay.
ก็เป็นตัวที่แบบว่ามีทั้งความถึก มีทั้งความแรง แล้วก็ถ้าจะเล่นตัวนี้ก็คือเปิด skill 1ตามด้วย skill 2เป็น 1 กับ 2 คือแบบแรงโคตร เพราะว่า skill 2เนี่ยจะแรงตาม debuff ที่ติดไง สูงสุดอยู่ที่ 7 stack แล้วก็เพิ่ม damage critical ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเขามีของเทพแล้ว ดูของเทพกันนะครับ นี่เลย รากอิกดราซิล คือ โอ้โห นี่คือต้นไม้แห่งโลกเลยนะ อิกดราซิลนี่ เป็นการเพิ่ม stack พื้นฐานให้กับพวกพ้อง 3%พวกพ้องเนี่ย เรียกว่าไม่มีกำหนดนะว่าเป็นเผ่าไหน เป็นแก๊งอะไรนะครับ ก็คือทั้งทีมเลย 3%ต่อเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดกับอีกฝ่าย 1 อันสูงสุดอยู่ที่ 4 stack 4 32 ก็ 12%นะครับ เมื่อตัวเองใช้ skill กับอีกฝ่ายที่ติดเอฟเฟกต์ debuff เมื่อไหร่ จะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีให้กับตัวเอง 10%ด้วย ก็เป็นการเปิด 1 ตามด้วย 2 นั่นแหละ ก็คือเล่นกับ skill ตัวเองได้ หรือว่าในทีมถ้าเรามี debuff อยู่ก็เล่นได้เหมือนกัน เมื่อตัวเองใช้ skill กับศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์สัญลักษณ์จดจ่ออีก มันก็จะไม่สนป้องกัน critical ของอีกฝ่าย 30%นะ ก็คือ skill 1ของเขาเอง นี่ไงมอบเอฟเฟกต์สัญลักษณ์จดจ่อให้กับอีกฝ่าย 2 turn ที่ขั้นแรก ก็เหมือนกับเป็นเล่นกับ skill ตัวเองนั่นแหละ ง่ายๆแต่ต้องไปลองดูว่าแรงหรือเปล่านะครับ แต่การเพิ่ม stack เนี่ยถือว่าดีเลย ทั้งด้านโจมตี 10%ไม่สนป้องกันคี30 คือยังไงอ่ะไอ้10 กับ 30 เนี่ย คิดว่าน่าจะได้นะ ถ้าเราเปิด skill 1ไปนะ มา เดี๋ยวเราเอาพี่บานแสงไปเล่นกันดีกว่าวันนี้ ช่วงนี้ meta เผ่าไม่ระบุนี่มันเหิมเกริม คือมันตึง เราไปเล่นกันจริงดีกว่าว่าเราจะโดน meta เผ่าไม่ระบุอย่างเมอร์ลิน อย่างน้องเฮลตบเกียนหรือเปล่า <laughs> พี่บันต้องไหวนะพี่นะ มีของเทพแล้วนะ แล้วผมก็รอด้วยตัวนี้ไปผมจะลงแบบชั้นสูงและนี่ก็คือทีมที่เราจะไปเล่นกับทีม full 7บาป 3 ช่องหน้าคือ 7 บาป ไอช่อง 4 คือเป็นฮอกแอนด์ออสโลก็อยู่ในแก๊งแบบเป็นเด็กข้างไข่เมลิโอดัส ซึ่งฮอกออสโลเนี่ยก็จะมีทั้ง passive แล้วก็ของเทพที่จะเพิ่ม stack ทั้งทีมเลยเป็นออด้วย ถ้าเป็น passive เนี่ยอย่างผู้พิทักษ์จอมซนเนี่ยก็คือจะเพิ่มป้องกันให้กับทั้งทีม 50% เลยนะ เยอะนะ ตัวของของเทพเนี่ยจะเพิ่มเรื่องของเลือดให้กับทั้งทีม 15% ก็เป็นตัวที่อยู่ในช่อง 4 จะเก่งมากๆ หรือใครจะใส่ตัวอื่นก็ได้นานาชีก็ได้ แต่นานาชีหลักๆมันเน้นเผ่าไม่ระบุไงแต่ใส่ก็ได้นะ หรืออยากจะดัน CC ขึ้นก็ใส่ป๋าก็ได้ บันเป็น damage เดียเน่เป็นตัว taunt จาก skill 2 แล้วก็จะมีเพิ่ม stack ด้านโจมตีจากการตั้งท่าของของเทพเป็นเวลา 2 turn นะ 30% เลยนะ ก็เปิดด้วยเดียเน่นะครับ แล้วก็แน่นอนโกเทอร์ ตัวนี้เป็นตัวเลื่อนขั้นการ์ดอยู่แล้ว จุดตัดอัตละดาราเดี๋ยวตูเปลี่ยน skin แป๊บนึง เบื่อหน้า skin นี้แล้วเอา skin อื่นดีกว่า นี่ผมว่าโอ้โหชุดนี้นี่คืออย่างเฟี้ยว ส่วน passive ก็เล่นกับพวกแก๊ง 7 บาปเหมือนกันนะ ก็คือเพิ่ม stack ให้กับอัตลักษณ์ 7 บาป 5% ถ้าเล่น full 7 บาปก็จะเพิ่ม แล้วก็ถ้ายิ่งมีแบบเผ่าที่ต่างกัน ใช้ skill คนละใบใน 1 turn ก็คือ 3 ใบนั่นแหละ มันจะเลื่อนขั้นการ์ดด้วยนะครับ ของตัวเองอะนะ ก็แน่นอนว่าบันเนี่ยเป็นมนุษย์ โกเทอร์เป็นเผ่าไม่ระบุ แล้วก็เดียเน่เป็นยักษ์ ก็มี 3 เผ่านะไปลืมให้ดูของ เดี๋ยวให้ดูของก่อน ของพี่บานก็เนี่ยก็จะใส่เป็นแน่นอนนะครับเลือดโล่นะ เพราะว่าเราจะเอา CC เนี่ยหรือว่าพลังต่อสู้เนี่ยไปวัดกับอีกฝ่ายวัดเชิงนะโจมตีผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ใส่เป็นยืนดีกว่า คุ้มกว่าเดียเน่เนี่ยก็ใส่เป็นเหมือนกันน่ะใส่เหมือนไอ้บันเลยทุกคนเอาจริงผมน่าจะแบบไม่ต้องให้ดูอุปกรณ์แล้วปะว่าทุกตัวคิดง่ายๆเลย รหัสผมเนี่ย ผมจะใส่เป็นเลือดป้องกันซะส่วนใหญ่นะครับที่รีวิวอะนะมาทุกคนพลังต่อสู้ก็อยู่ที่ 407,000 อันนี้ถือว่าน้อย เพราะว่าอาหารที่กินเนี่ยผมกินเป็นโจมตีนะก็ถือว่าน้อยอยู่ ถ้าเรากินเป็นพลังต่อสู้เนี่ยอีกฝ่ายมันจะสะดุ้งเกินไป มันจะเวอร์เกิน artifact ก็จะใส่เป็น 7 บาปแล้วกัน ลด damage ปะทุกคนตาแรก ดูซิเจอทีมอะไร เมตู้มา เรียกว่าเป็นเมตู้ของจริง มิลิม เฮล แล้วก็ซับน็อก ดีไม่เจอเมอร์ลินด้วย เมอร์ลินด้วยนี่คือแบบสะดุ้งมาแล้วก็จะเลื่อนขั้นเนี่ยไปที่ตัวของพี่บันแล้วกัน ตั้ง taunt มา แล้วก็ใช้พี่บันเนี่ยตีไปที่ซับน็อกเพราะว่ามัน taunt นะ เจเขา taunt อยู่ไงโอ้เรียกว่าโดดาไปฮะ ถอนควงสว่านมา จู่โจมใส่มาเล็บ ใส่มาเล็บไปก่อนเลย ทีหนึ่งขำๆแปะ debuff ด้วยเคเลื่อนขั้นมา เพราะว่ามีการใช้ skill 3เผ่าไม่ซ้ำ มาครับเดี๋ยวมาดู damage กันว่าโดนเท่าไหร่นะก่อนอื่นก็โดน hail ก่อนเลย เสียงต่อยคุ้นๆเหมือนกันนะ <laughs> ซ้ำหนอก็ตีไอเสียงต่อยนี่มันคือเสียงที่ผมใช้งานเอฟเฟกต์วะ ที่ใช้เอฟเฟกต์ใส่ในคลิปอะไอเสียงต่อยดังบอก <laughs> มาแล้วคือโหเจอทีมเผ่าไม่ระบุนี่ผมว่าค่อนข้างจะสู้ยากนะไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าด้วยนะครับตอนนี้คือแบบไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่าถ้าเคลียร์ไปยังไงก็โดนอมตะอยู่ดีอ่ะจริงวะล่ะ ผมก็เลยคิดว่า มันจะรอดไหม <laughs> อ่ะ ตีไปแล้วกันเดี๋ยวมาดูความแรงก่อนอ่ะดูความแรง เขาเรียกว่าโดดา เนี่ย คือตีไปใช่ไหมไม่ตุย ตุยไหมอ่ะไม่ตุยโอเค แต่ว่าน่าจะตุยตานี้แหละ ระเบิดทอร์นาโด ขนาดไหนโอ้โห1.3 ล้านถือว่าแรงใช้ได้ แต่การแรงเนี่ยมันก็ปิดอีกฝ่ายไม่ได้อยู่ดีถ้าเจอเผ่าไม่ระบุนี่ผมว่าค่อนข้างยากแล้ว มาดิ ยังก่อนแต่โคเทอร์ไปแล้ว แต่พี่บันก็ยังยืนอยู่ ยืนอย่างขันแข็งและเชื่อมั่นในพลังของตัวเองพี่บันบอกว่าก็มาเลยครับผมรับ damage เต็มที่เพราะว่าตัวผมนี่มันถึกจัด มาตาที่2ผมจะเปลี่ยนโกเทอร์เป็นดัตแล้วกันแล้วคือตุ๊กก็หาไปเถอะว่าไอ้ดัตมันอยู่ไหนก็ดู <laughs> ไอ้พี่ฟูเดย์เป็นหมู2ตัวตุ๊กก็หาไปเถอะว่าดัตมันอยู่ไหนไป มาตาที่2นะก็เอาดัตมาเป็นตัวช่วย damage อีกหนึ่งตัวแล้วกันคือเจอแบบทีมปีศาจไง ยังมีอีกเหรอทีมปีศาจในตอนเนี้ยโอ้โหน้ำตาจะไหล คือแบบโอ้โห มันแทบไม่มีแล้วอะทีมปีศาจอะจริง มาแล้วก็เปิดโล่มา ตั้งทอนมาเดียเน่อ่ะรอบนี้เราจะไม่ได้ไปแคร์ว่าการเลื่อนขั้นแล้วเพราะว่าไม่จำเป็นแล้วเราใช้ตัวของ บานเนี่ยตีมา2ใบเลยดีกว่าไหมความแรงมันเบิ่มๆคือลือไหมหรือใบหนึ่งดี อ่ะลอง2ใบซิลอง2ใบว่าจะเป็นยังไง มา ไป นี่ไงล่ะก็ทีหนึ่งก่อนเลยป้าไปก่อนเลยหนึ่งทีขำๆถ้าเป็นต้นเกมจะเข้าปะ ก็ไม่เข้าโอเคฮะ ก็ถือว่าพี่บันก็ damage เดี่ยวมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นซึ่งไอ้ดัตมันก็ถึกด้วยนะ ก็มาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับมาดิพี่จีนตีมาดิเดียเน่แต่ว่าตีไม่เข้าทีมผมถึกจัดเลยแหละแบบถึกจัดอ่ะก็เอาดิเอาดิก็ไม่เข้าไงยากดิจังหวะนี้ก็ตีมาต่อไอ้ทาร่าโอเค เนี่ยมันแบบมันถึกอ่ะมันถึกจัดอ่ะแต่ว่าความถึกเนี่ยมันก็ตีไม่เข้าอยู่ดีไงแต่เดี๋ยวลองดูก่อนดิแล้วก็ใช้ดัตสลายโล่นไป บันตีไป แล้วก็เมลิโอดัสเนี่ยรวมการ์ดมา ฮึบไปก่อน เรียกว่าตอดแบบไม่ค่อยแรงอ่ะ นี่อะไรหนึ่งที เอาก่อนแบบไม่ค่อยหวังผลเท่าไหร่แต่ว่าพี่บันพี่มาแล้วไงบันมาแน่แต่ว่าดัตมี ulti แต่ผมว่าผมใช้ ulti ของดัตนะ burst ไปเลย ได้หรือเปล่าไหวหรือเปล่า <laughs> ทันหรือเปล่า ulti อะ ดูดิเฮ้ยเฮ้ยเดมิเออร์ใจเย็น เอ็กซ์คือสมัยอ่ะ เอ้ยยังถึกอยู่ยังถึกอยู่ ยังถึกอยู่แต่ว่าไม่รอดเดียนเน่ตุยเลยไง มาความถึกเนี่ยเอาจริงบันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งซึ่งเราก็จะใช้ นี่เลยพี่บันเนี่ยเอาไปก่อนเลย damage ที่สร้างด้วยอะแล้วก็ใช้นี่ไปก่อนไป มา สาเม แปะไปก่อนสลักจ่อๆเอาไอ้ดัดให้ตุย ไป เปียง1.7 ล้านเนี่ยโคตรแรงมาครับผมเมลิโอดัสปิดฉาก เปียงเรียบร้อยเคเฮ้ยก็ถือว่า ulti แรง ulti แรง damage แรงอยู่นะครับถ้ายิ่งสลักจ่อๆอีกฝ่ายมีก็ถือว่าแรงใช้ได้เลย แล้วก็ยังไงซิเกิร์ก ได้อยู่ก็เกือบแรงเกือบเท่าดัตเลยนะก็ดัตอ่ะอย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามันก็คือ meta แบบว่าเผ่ามารอยู่แล้วที่มันแรงจัดปันนี่ก็ตอนนี้คือมันตก meta ไปไกลแล้วแต่ว่าก็ ulti เมื่อกี้ burst ไปเนี่ยโอ้โห1.7 ล้านเลยนะแรงเกือบเท่าดัตนะก็ใช้ได้อยู่แบบก็ดีก็คือของดี ปะพี่บันปีฉากดิ ปิ้ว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 โอ้ แต่พอตีนี่เบากิ๊บ <laughs> คือ ตัวที่อีกฝ่ายมันไม่มีตัวของ debuff ด้วยแหละ คือถ้าไม่มี debuff อะยังไงบันก็ตีไม่เข้านะฮะคือบันมันต้องเล่นคู่กับ debuff ไง ถ้าเล่นคู่กับ debuff อย่างนี้เนี่ยถ้าเราเจอนางฟ้านี่ผมว่าบันก็น่าจะเอาไม่อยู่ปะเพราะว่านางฟ้า หรือว่าเป็นเผ่าไม่ระบุไอ้เผ่าไม่ระบุเนี่ยตัดไปเลยไอ้เผ่าไม่ระบุนี่ขี้โกงนะครับไอ้บันนี่สู้ไม่ได้อยู่แล้วค่อนข้างการันตีหรือว่าอยากจะเจออีกรอบหนึ่งก็ได้ก็มาอีกรอบตาที่3ขอเจอเผ่าไม่ระบุอีกสักหนึ่งรอบโอเค เป็นฟูไม่ระบุเหมือนกันมาครับเหมือนกับตาแรกเลย อ่ะมาถึงแล้วก็ต้องเปิดโล่อยู่แล้วแน่นอนเดี๋ยว เปิดโล่นี่ก่อนแล้วก็ตั้งทอนไปคือเธอแรกยังไงแบบผมก็ยังถึกอะยังถึกจัด แล้วก็น้องเฮลเขามีตายเกิดอะเนาะเมอร์ลินตอนนี้คือเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะตีตัวไหน <laughs> ถึกทุกตัวเลยเฮ้ย เอาเป็นดัตแล้วกัน ก็อ่ะอย่างนี้ไปก่อน ค่อยๆตี ไม่ต้องไปหวัง damage ในตาแรกในเธอแรก แต่ก็ได้อยู่นะนี่ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ ตีไปก่อนค่อยๆหลอย มาฮะ เนี่ยทีเนี้ยอีกฝ่ายก็จะตีเราไม่เข้าแล้วแล้วก็ทีมเผ่าไม่ระบุเนี่ยมันไม่มีตัวล้าง debuff นะ ก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังตีเราไม่เข้าแน่นอนแล้วก็โดนเราตีหนักด้วยแต่ก็อีกฝ่ายมันก็จะแรงไงเผ่าไม่ระบุมันก็จะแรง <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะยืนไหวโอ้โหนี่ขนาดมีโล่โอ้โห โอ้โห เนี่ยทุกคน ถ้าเจอผมไม่ระบุเนี่ย ผมว่าลำบากว่ะ <laughs> ลำบากจริงคือน่าจะไม่ได้ด้วยคิดว่าน่าจะไม่รอดด้วยถ้าเจอเผ่าไม่ระบุนะลำบากจัด พี่บอลบอกเอาตัวมาฆ่าป่ะเนี่ยคลิปเนี่ย <laughs> เครซี่ล็อกคือ แต่ได้แต่คือมันก็ตายเกิดอยู่ดีแล้วพอตายเกิดเนี่ย debuff มันหายไงทุกคน เนี่ย เห็นปะ คือแบบว่ามันก็อมตะอีกฝ่ายก็จะสวนเราแรงแรงจัดเขาเรียกว่าโดดาโอเคไปก่อนเลยหนึ่งที่มา เฮล ดังโบะ ดังโบะโอ้โห บันดูแตกเลย <laughs> โอเค <laughs> พี่บันตุไปแล้วไงผมคิดว่า อีกฝ่ายคือน่าจะตุยอยู่แหละแต่บันตุแตกแล้วไงประเด็นอ่ะครั้งสุดท้ายแล้วไป ถอนคงสวรรค์ กระนำเครซี่ล็อกคือ นี่ล่ะ อิกโซตีไป เลือดดำโชว์ เลือดดำโชว์ว่ะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะถามว่ารอดไหมก็รอดอยู่แต่พี่บันเราตุยแล้วไงแล้วก็ออกไปดิ ไม่ไหวว่ะพี่บัน ผมสุดความสามารถแล้วว่ะแล้วมันมีอีกทีมหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะลองในคลิปต่อไปของมันแต่น่าจะไม่ได้ลองแล้วก็คือทีมมนุษย์ผมคิดว่าไม่ต่างกันไม่ต่างกันเผลอๆไอตัว อูโน่เหลาทองเนี่ยน่าจะเด่นกว่าด้วยถ้าคือเอาไปเล่นนะ <laughs> เดี๋ยวก็เป็นคลิปอูโน่เหลาทองอีกแล้วคิดว่าพี่บันนี่มันช้า damage มันช้าไปขั้นหนึ่งแล้วอะ เพราะว่าในตอนเนี้ยยังไงตีเดี่ยวแบบมันช้ามากแล้วอะเพราะว่าทุกคนมันจะ spam damage หมู่มาเรื่อยๆแบบตีหมู่อย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเล่นยากแล้วอะ อ่ะตีไป ถอนควงสวรรค์ สามเม มันต้องเก็บ stack ไปก่อน แต่ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยบันก็เป็นตัว sup ให้กับทีมได้อะนะถ้าไม่ได้ไปโฟกัส damage พี่บันอะแต่ว่าถึงมันจะเล่นให้แบบว่าของเทพของมันเนี่ยเพิ่ม damage ให้ตัวเองก็ตามอะนะ แต่ถ้าเรื่องของ damage ผมว่าช้าไปแล้วแต่ถ้าเอามายืนแบบขำๆให้เพื่อนเนี่ย boost ให้เพื่อนเนี่ยเป็น stack ให้เพื่อนเนี่ยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าของเทพพี่บันมันก็แบบเพิ่ม stack ด้วยใช่ไหมจาก debuff อะไรอย่างเงี้ยตีไปคุณพ่อไป แล้วบ้าไปก่อนเลยจอเกาะไปก่อนหนึ่ง step แล้วก็บัน นี่พอมี debuff มันก็จะแรงโคตร แล้วก็ระเบิดทอร์นาโด ติวติวเรียบร้อยคุณพ่อนี่คือปิวมา stack debuff เริ่มมาแล้ว เริ่มแรง <laughs> อีกฝ่ายก็ตีเราน่าจะไม่เข้าแล้วด้วยดูทรง ตีที่เดียเน่ ยังก่อนยังก่อน ยังก่อน เห็นปะ มันจะมีเพิ่ม stack แบบออนะของพี่บันไอตัวของเทพอะทำให้ทีมอะมีความถึก ไปฮะโอ้รอบนี้คือ การพี่บันไม่ออกสักใบหนึ่งอะไรครับนี่ อ่ะ ตีมา ไม่ตุยว่ะ คิดว่าไม่ตุยว่ะแต่ลดเกรด ulti ได้อยู่นะอ่ะเอา play safe ดีกว่า ผมคิดว่าไม่ตุย แล้วต่อให้ตุยไปมันก็แบบเนี่ยไม่ตุยนะฮะไปฮะมันก็ตายเกิดอยู่ดี ลดเกรด ulti ไปก่อนเลซี่ล็อกคือ ลดเกรด ulti ไปก่อน ไม่ต้องยังก่อน เมลิโอดุสแต่รอบหน้านี่ต้องปิดแล้วนะ ตีเดียเน่เดียเน่บอกก็ยังเหมือนกันน้อง อยู่ได้อยู่น้อง <laughs> อ่ะถึกๆกันไป ถึกๆกันไป ว่าไง โอ้โหไม่รอดเนี่ย นะแต่จริงก็ไหวอยู่นะก็ไหวอยู่นะถ้าการ์ดไม่ได้เกลือมากอะคิดว่าตานี้น่าจะไหวอยู่นะครับแต่พี่บันตูไม่รอด ไปก็ GG เอาดัตปิดฉากเรียบร้อย
行きましょう、メリオダス。
อิคิมาโชเมลูดัส เปียง GG นะ3,700,000เลยนะก็ GG
みんなのおかげね。
ดูทรงไหม บทบาทพี่บัน มันก็ ดูทรงและพี่บันตู <laughs> บทบาทของเองเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น damage ไม่ได้แล้วแหละดูทรงเอามาเป็นตัวยืนเพิ่ม stack ให้กับทีมดีกว่าเป็นตัว sup ดีกว่าแล้วก็หา damage สักตัวหนึ่งอ่ะอย่างทีมตอนนี้ผมมีเมโลดัสที่เป็น damage ก็มาเป็นตัว sup ความถึกได้แล้วก็มาเป็นตัวลด stack อีกฝ่ายได้จาก debuff เต็มหัวของไอ้บัน เนี่ยเดี๋ยวจะมีบางคนบอกเฮ้ยรีวิวดัตอีกเปล่า เดี๋ยวตูจะเอาบันไป Solo 1-4 เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเอาบันไป Solo 1-4เนี่ยมันจะเป็นยังไง นะครับนี่เลย ผมจะทุกตัวออกไปเลย นะครับก็ถือว่าเป็นการรีวิวบันนะถือว่าแบบว่าอย่างจะตึงอย่างจะเย่นะครับป่ะพลังต่อสู้อยู่ที่100,000นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับกับตาสุดท้ายในคลิปนี้แล้วกัน นี่คือการรีวิวบันแบบจริงใจเอาหูในฝ่ายเป็นฟราวดินคิดว่าพลังต่อสู้น้อยแล้วตัวน้อยกว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่บันเนี่ยจะ damage เท่าไหร่นะครับถ้าใช้พี่บันเป็น damage แบบไม่มีตัว damage อีกตัวหนึ่งเลยนะก็คนเรียกว่าโดด่ามาฟื้นฟูไม่ได้นะครับแล้วก็ตีมาต่อเลยกับบาริสต้านะครับ โอเคทุกคนนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับตัวของบันนะถือว่าจากที่เราลองเล่นไปเนี่ย 4-5 ตาเนี่ย ชนะไป2ตา และ2ตาเนี่ยนี่คือมันต้องมี damage จริงๆอะ ใน meta ตอนนี้ผมว่าถ้าใครแบบปั้นบันมาแล้วมีของเทพแล้วแบบอยากจะวัดเชิงของเทพอยากจะอวยของเทพมากๆตัวนี้เนี่ยบันแสงเนี่ย คิดว่าไม่ไหวแล้วว่ะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆคือเจอเผ่าไม่ระบุยังไงการันตีแพ้แน่นอน 100% อันนี้คือการันตีแพ้แน่นอนนะครับถ้าอยู่ในระดับที่สูงๆแบบผมอะนะแต่ถ้าแบบอยู่ rank ที่ไม่ได้สูงมากก็น่าจะเป็นตัวที่เล่นได้อยู่มั้งอันนี้ไม่รู้ไงเพราะว่าผมไม่ได้ไปอยู่ rank พวกนั้นไง ก็เจอแต่พวกแบบว่า meta เจอพวกแบบเผ่าอสูร meta boy อะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาบันไปเล่นก็ไม่ไหวแล้ว นะครับเป็นตัวมีมแล้วตอนนี้ <laughs> ต้องหา damage ช่วยจริงๆอ่ะแต่ถ้าใครที่เอาบันไปตำแหน่งตัว sup เนี่ยตัวแบบแปะ debuff ตัวใช้ของเทพเพิ่ม stack ทั้งทีมเนี่ยมี damage 1ตัวใครก็ได้ที่มันแรงๆอูโน่เหลาทองเมลิโอดัสเอลิซาเบธที่แบบเป็น damage แรงๆสักตัวหนึ่งเนี่ย ผมก็ยังคิดว่าอาจจะฝืนๆเล่นได้ นะครับถ้าเราไม่ไปแคร์ว่าไอ้บันมันต้องไม่ตุยอ่ะเพราะว่ามันต้องตุยแน่นอนอ่ะ <laughs> damage ตอนนี้มันแรงแบบเวอร์วังไปแล้วอ่ะตอนเนี้ย น้องพี่บันก็แบบก็นิ่งนะวันนี้ โอเคประมาณนี้นะครับก็ลองเล่นให้ดูแหละนะครับกับบันแล้วก็ของเทพของเขาที่เพิ่งเข้ามานะเอาไปลงด่านเอาไปลงดันไป <laughs> เก็บลงดันไป ของดีอย่างนี้พี่เก็บเอาไว้เถอะนะ <laughs> ไป ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์นะกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยละกันนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปไลน์เป็นเกมไหนก็อย่าลืมติดตามมาด้วยนะไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีผม
君を見つけた知らない場所で静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で君の笑顔は風の中の幻、痛みの始まりという歌、果てしない灰色の中で手を伸ばし、ただ君を見つけた。君の声が聞きたくてずっと待ってたよ。君と同じように心が真実を求めて静かに涙が流れるたびに孤独な祈り、それが私を君に近づけた。君を見つけた知らない場所で静寂の中で君の声が聞こえた。